มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ ถึงแม้เหตุการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ แต่สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ของชาวตำบลไร่ใต้ในอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นเรื่องที่ไม่ปกติของคนที่นั่นนะคะ พวกเขาคิดว่าอะไรน่าจะเป็นสาเหตุที่สำคัญติดตามได้ในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
น้ำมาไวผิดปกติ
ปกติมันบ่ทันมาเดะน้ำ ปีนี้มาเร็ว แล้วก็คาดว่าสิหลายกว่าปีกาย
ความผิดปกติของเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2556 และต้นเดือนสิงหาคมปีนี้ คือสิ่งที่ชาวบ้านหลายต่อหลายคนบอกตรงกันว่าไม่เคยเกิดขึ้นเช่นนี้มาก่อน นี่คือลำโดมใหญ่ ลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล มีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาพนมดงรัก ไหลผ่านหลายอำเภอของอุบลราชธานี ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำมูล ที่บ้านปากโดม อำเภอพิบูลมังสาหาร มีความยาวประมาณ 250 กิโลเมตร เมื่อปี 2540 หลังจากฝายลำโดมใหญ่สร้างเสร็จ กำแพงคอนกรีตกว่า 10 เมตรที่ขวางกั้นลำน้ำ ทำให้ระบบนิเวศของที่นี่เปลี่ยนไป
หลังจากเขามาเฮ็ดเขื่อน เขื่อนระบาดนี่พวกเขื่อนนี่เขาก็กักเก็บน้ำ คือผู้เขาไปเห็นเขาก็ว่าเขาเก็บน้ำบ่ให้ปลาขึ้นมา เขาก็กินแต่เฉพาะอยู่พวกเขื่อนคันเขาไปบอกว่าให้ปล่อยถึงยามฤดูยามไอ้ว่าให้ปล่อยเขื่อนเขาก็บ่ปล่อยจะมาเรือเขาก็เลยบ่ได้เอาลงน้ำ
น้ำที่มัน ไหลมาจากที่อื่นเนี่ยฮะน้ำที่มันไหลมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดพอมันจะลง ปลายของลำโดมใหญ่ก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำมูลเนี่ยมันโดน ฝายซึ่งเป็นแท่นคอนกรีต ตั้งแล้วก็ บล็อกแม่น้ำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะระบายได้ง่ายเพราะฉะนั้นน้ำก็เลยท่วมระบาดเข้าสู่หมู่บ้านอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตครับ
อีกด้านหนึ่ง การเข้ามาของโรงงานแป้งมัน ก็ทำให้ชาวบ้านเพิ่มการปลูกพืชมันสำปะหลังมากขึ้น ป่าหัวไร่ปลายนาในวันนี้ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เห็น
แต่ก่อนนี่ก็เป็นป่าธรรมชาติที่โดยที่บ่ทันมีหยังมีแต่ป่า แล้วก็มันก็สิ บ่มีรายได้เพิ่มว่าซะ ก็ต้องหันมาปลูกมัน เบิกป่าออกปลูกมันมีรายได้เพิ่ม
ย้อนหลังไปไม่นานเลยประมาณไม่เกิน10 ปีย้อนหลังไปเนี่ยชาวบ้านเริ่มถางป่าส่วนตัวเนี่ยป่าหัวไร่ไปนาที่บ้านเนี่ยเพื่อปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกยางพารา พอถางป่าพื้นที่เหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ย ผลที่ได้รับก็คือว่า พื้นที่ที่เคยเป็นเหมือนกับ ขั้นบันไดหรือเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นเขื่อนธรรมชาติเนี่ยนะฮะซึ่งคอยชะลอลำน้ำชะลอน้ำฝนไม่ให้มันไหลหลากลงมาโดยเร็วเนี่ยหายไป น้ำฝนเวลาตกลงมาผ่านไร่มันสำปะหลังหรือผ่านสวนยางพาราเนี่ย ไม่มีอะไรมาขวางการไหลจะสะดวกมากแล้วจะไหลลงมาเร็วแล้วก็จะไหลลงมาแรงลงถึงลำน้ำอย่างรวดเร็วเลยซึ่งจะไม่เหมือนกับแต่ก่อน
แม้จะยังไม่สรุปว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่ข้อสังเกต ข้อสันนิษฐาน ถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วม2 ปีติดต่อกัน นี่อาจนำไปสู่การทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้น สู่การแก้ไขในวันข้างหน้า นี่เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของรายการบ้านเธอก็บ้านฉัน ตอนรอเรือริมโดม คุณผู้ชมสามารถติดตามได้อีกครั้งวันเสาร์นี้ เวลา 10:30 น.ทางไทย PBS